เอ้ยโถตำรวจไม่อยู่แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะแบบเปิดประตูไว้ด้วยอ่ะ รู้สึกเสียงเป็ดไว้วันนี้ แต่ว่าช่างแม่งเถอะ เราก็เดินสำรวจไปก่อน ไม่อ่ะ อยากนอน ไปดีกว่า ตำรวจไม่อยู่ ไม่มีใครใช้ทำงานโว้ย เย่เฮ้อ
แหม นักโทษแม่งหายไปกันหมดเนี่ย เฮ้ย ไม่เหลือใครสักคนเลยนักโทษเนี่ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย อะไรเนี่ยนักโทษเฟี้ยวเหรอพวกนี้ก็ไม่อยู่นะ เฮ้ย อะไรขึ้นนักหนาเนี่ยเฮ้ย เอ้ยไปประตู
เฮ้ย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วฉันมาอยู่ในนี้ได้ไง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
อร่อยจริงๆ